วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ M Sphere นะครับ มาพบกับเอ่อเรียกว่าเป็นโชว์รูมฮุนไดแล้วกันนะ แต่เขามีชื่อเรียกอยู่นะครับ อยู่ตั้งอยู่ที่ชั้น M นะครับ ริมกับทางจอดรถเลยนะครับ ทางเข้าที่จอดรถปุ๊บเนี่ยเดินเข้ามาก็จะเจอเป็นแบบโชว์รูมฮุนไดนะครับ โดยโชว์รูมอันนี้นะครับฮุนไดนะครับ เรียกว่า H Studio นะครับ เป็นแห่งแรกใจกลางกรุงนะครับ ที่ศูนย์การค้า The M Sphere นะครับ อันนี้เป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวค่อยๆมาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนมันไม่ใช่ pop-up store นะครับ มันเป็นโชว์รูมย่อมๆ แล้วก็จะมีรถนะครับของฮุนไดเนี่ยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมานะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นครั้งที่สามนะครับ ถ้าครั้งแรกเลยจะเริ่มต้นที่ pop-up เนี่ยอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ แล้วก็จะมีที่ True Digital Park หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตรงนั้นจะเป็นรถไฟฟ้าเน้นเป็นรถไฟฟ้านะครับ เป็น Iconic Lab นะครับ Iconic Lab นะครับ และคราวนี้ก็จะมาเป็นรถของฮุนไดนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนใจกลางเมืองโซนสุขุมวิทนะครับ หรือว่าโซนอื่นๆ แวะมาช้อปปิ้งในห้างแล้วก็จะมาชมรถ หรือว่าชมนิทรรศการต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ เดินเข้ามาเนี่ยด้านขวาของโชว์รูมนะครับ ตัว H Store แห่งนี้อ่ะขออภัย H Studio แห่งนี้นะครับ ก็จะมีจอขนาดใหญ่นะครับ กว้างนะครับ สิบคูณ สองจุดห้า เมตรนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นจอที่ใหญ่ที่สุดนะครับของฮุนไดตอนนี้เลยนะครับ ก็ติดมานะก็จะเป็นจอแบบใสเป็น แอล อี ดี นะครับอ่านี่นะครับเขาจะมาโชว์นิทรรศการอะไรต่างๆนะ ก็จะมีรถอยู่สองคันเดี๋ยวค่อยพามาดูทีนี้เราเข้ามาชมกันอยู่นะครับ โดยอีกหน่อยเนี่ยเขาอาจจะจัดเป็นนิทรรศการหรือว่าเป็นเป็นแกลเลอรี่อ่าพูดง่ายๆอย่างนี้นะ อย่างตอนนี้ก็จัดเป็นในเรื่องของรูปภาพของทางรถฮุนไดนะครับ ต่างๆตรงนี้นี่นะ เข้ามาดูนะนี่นี่มีตัว Staria นะมีโพนี่นะรถเก่าเลยนะครับ แล้วก็ประวัติอะไรต่างๆนะ รวมไปถึงมีโซนรับรองลูกค้าอยู่นะครับ ก็มีโซฟาให้มานั่งเล่นมาพูดคุยกันอะไรกันได้นะครับ แล้วก็ปิดการขายพูดง่ายๆนะ มาคุยกัน แล้วด้านหลังนะครับ ก็จะมีแคตตาล็อกนะครับ อะไรต่างๆ อยู่ด้านหลังตารางผ่อนอย่างนี้นี่นี่นะนะครับ ตรงนี้นะครับที่ Hyundai H Studio แล้วก็ด้านหลังครับจะมีเป็น Merchandise นะครับ ต่างๆนะ อย่างจะเป็นโมเดลรถนะครับ Palisade นะครับ อย่างนี้นี่นะ ก็จะมีอยู่ อันนี้ก็จำหน่ายด้วยนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ นี่นะ ในรุ่นต่างๆนะก็จะมีอยู่ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูรถกันได้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์จริงๆที่อยากจะพามาชมนะครับ จะมีรถอยู่สองคันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพิเศษนะ จะเรียกว่าเป็น Limited Edition ก็ได้นะ มีจำนวนจำกัดอยู่นะครับ ก็คือตัว Hyundai Stargazer นะครับแล้วก็ ตัว Hyundai Creta นะครับซึ่งสองตัวนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการนำเข้านะครับมาจากทางฝั่งอินโดนีเซียแต่สีนี้เป็นสีพิเศษนะจะเป็นสีด้านอ่าพูดง่ายๆนะสีด้านนะ อ่าเนี่ยตอนแรกผมนึกว่า wrap นะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นสีที่มาจากโรงงานไม่ใช่สี wrap ดูยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันเรามาเริ่มกันที่คันนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับตัว Hyundai Creta นะครับ Creta ตัวนี้นะครับก็คือตัวชื่อเรียกเขาก็คือตัว Creta Alpha Edition นะครับก็มีการออกแบบที่แตกต่างกันนะครับโดยตัวนี้นะครับสิ่งที่จะพิเศษนั่นก็คือสีดำด้าน นะตัวนี้นะครับสีดำด้านนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยชิ้นส่วนต่างๆอะไรต่างๆนะครับเป็นสีดำเลยนะครับทั้งตัวโลโก้นะครับรวมไปถึงล้อด้วยนะ นี่ล้อก็เป็นลายสีดำนะครับสเปคอะไรต่างๆนะครับที่จะไม่เหมือน อย่างที่ผมบอกไปตัวสีตัวโลโก้แล้วเนี่ยนะครับกระจังหน้าตรงนี้นะก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับนอกนั้นเหมือนกันเลยจะมีความแตกต่างกันอยู่แค่ภายในนะครับอ่านี่ล้อล้อก็ใช้เป็นขนาด สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด นะตัวนี้นะครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเหมือนกันนะสิ่งที่จะดูว่ารถเขา wrap หรือไม่ wrap เนี่ยนะ คุณต้องเปิดประตูหรือว่าการเก็บชิ้นงานตามขอบอย่างเงี้ย ดูที่ตามขอบ นะครับดูที่ตามขอบประตูถ้ามันเป็นสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีรอย wrap อยู่เลยนะครับขอบสติกเกอร์อยู่นะอันนี้มาก็เป็นสีดำ ดำด้านทั้งคันนะตัวสีตัวถังนะครับ นี่เห็นไหมแล้วตัว Creta เนี่ยตัวโลโก้เนี่ยนะครับก็เป็นสีดำนะ มันจะดูเหมือนดำเงาๆนะแต่มันสีดำนะมันคือสีดำ นะครับอ่านี่ก็ภายในภายในก็มีการตกแต่งนะครับสี ที่ไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ ก็จะมาให้ดูรายละเอียดนิดนึงแล้วกันนะ ภายในยังเหมือนเดิมอยู่แต่สิ่งที่เปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับตัวอัลฟา นะครับนั่นก็คือลำโพงนะครับจาก Bose นะเครื่องเสียง High End นะครับระดับ High End เลยนะครับ texture อะไรต่างๆสัมผัสต่างๆก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็เบาะนะครับที่จะไม่เหมือนกับตัว Creta ปกติ นะครับจะมี การเดินด้ายแดง นะครับแล้วก็มีโลโก้อัลฟา นะครับ แปะไว้อยู่นะตรงนี้ นะอันนี้ก็คือดูราคานะครับจะไปเปิดในงานมอเตอร์โชว์นะครับว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ นะอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูแต่ว่างานดีมากงานดีมากผมบอกเลยนะโรงงานจากอินโดก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ อ่ เบาะปรับมือ แต่มี เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold ด้วยนะช่องเก็บของเก็บของต่างๆนะครับ มีเบาะ เป่าลมจากเบาะได้ด้วยมี ยู เอส บี สองจุด นะครับตรงนี้มีจออะไรต่างๆคือรายละเอียดเหมือนเดิม นะเพียงแต่ว่าเพิ่ม อะไรเล็กๆน้อยๆให้มันดูเป็น limited เป็นรุ่นพิเศษนะกระจกนี่ panoramic sunroof นะครับก็ยังมีอยู่นะหลังคาเป็น panoramic sunroof นะครับ มีอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้นะ ก็ดูอ่ะ เออแต่ไม่มีไฟแฮะ นะกระจกสองหน้า เบาะอะไรต่างๆก็ก็โอเคดีนะ ส่วนอีกคันนึงอ่ะเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนก่อนที่จะไปอีกคันนึงดูข้างหลังนิดนึงนะครับนี่ลำโพง Bose นะครับ นะครับ แล้วก็มีจุดจ่ายไฟอยู่ข้างหลัง นะครับอันนี้ก็จะเป็นในตัวของเครต้า นะครับเครต้าอัลฟานะครับส่วนอีกคันหนึ่งนะครับที่ ก็จะ ประกาศราคากันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะ ของทางฮุนได นะครับ ก็คือตัว Hyundai Stargazer นะครับ Stargazer X นะครับจะมีทั้งรุ่นที่เป็น หกที่นั่งและเจ็ดที่นั่งสี นะครับ สีก็ยังเป็นสีด้านอยู่เหมือนกันนะถ้าพูดง่ายๆนะครับสองสีใหม่ก็คือเป็นตัว Optic White Metal นะครับแล้วก็ Gravity Gold Metal นะครับอันนี้นะเราจะเป็นสี พิเศษนะครับเป็นสีพิเศษนะตัวนี้ นะครับก็ จะเพิ่มเครื่องเสียง Bose เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รุ่นหกที่นั่งเนี่ยก็ยังเป็นรถรุ่นเดียวในกลุ่มนี้นะครับที่มีความเป็นพรีเมียมนะตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้าหนึ่งร้อยสิบสี่นิวตันเมตรนะครับเราก็มีระบบ เอ ดี เอ เอส นะช่วยเหลือ ต่างๆด้วยนะครับในการขับขี่นะอันนี้ก็คือตัว Stargazer นะราคาไปรอกันในงานมอเตอร์โชว์นะครับมาดูนะก็พูดง่ายๆว่าสีใหม่แล้วก็มีการปรับเพิ่มออปชั่นมานะครับเนี่ยมี Daytime อยู่ข้างบนไฟอยู่ตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นอันเดียวกันมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะครับล้อใช้ของ Goodyear นะครับยางขนาดเท่าไหร่เอ่ย อ่าสองศูนย์ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับโอ้ซุ้มลงซุ้มล้ออะไรก็เก็บงานดีทีเดียวนะ นะครับไม่มีกล้องนะ ไม่มีกล้อง อ่า นะที่จับต่างๆนะครับก็ลำโพงก็จะเป็นลำโพง Bose นะครับอันนี้นะ ที่ใส่เข้ามาให้นะครับที่เพิ่มเข้ามาเราก็มีการเดินด้ายแดงต่างๆนะครับเบาะนะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ที่จะไม่เหมือนกับรุ่นปกตินะตรงนี้ นะครับ มีเดินด้ายแดงอะไรต่างๆที่วางแก้วเออ ทำดีแฮะนะแล้วก็มีช่องวางของมี ยู เอส บี อยู่ช่องแอร์มีจอ นะครับกระจกมองหลัง นะไฟ ตัวนี้ไม่มีกระจกแต่งหน้า ฝั่งนี้มีไหมเอ่ย ฝั่งนี้มีกระจกนะฝั่งคนขับไม่มีนะครับแล้วก็เป็น blower ดูดแอร์นะครับจากข้างหน้าไปแถวสองแถวสาม นะครับ auto brake hold อยู่ ต่างๆ นะ ก็มีที่วางแก้วเยอะดีนะ นี่ข้างบนอีกหนึ่งข้างล่างได้อีกสาม นะครับเบาะ นะครับแบบ captain seat นะ อันนี้เป็นรุ่นหกที่นั่งแล้วก็จะมีรุ่นเจ็ดที่นั่งด้วยนะอันนี้แบบสอง สอง สองนะครับ walk through ก็เดินเป็นแบบง่ายๆนะก็เข้าได้อ่ะผมพับ ตรงนี้แล้วลองเข้ามาดู ว่าเดินลำบากไหม เออก็เข้ามาได้อยู่นะเบาะเดี๋ยวลองปรับดูว่ามีที่ปรับบ้างไหมอึ๊บ นะครับ อืม ก็เบาะวิธีการปรับก็ต้องดึงเชือกตรงหัวหมอน นะครับตรงนี้อึ๊บนะเขาจะเหมือนจะเป็นการพับเบาะด้วย นะครับตรงนี้มี belt ให้ต่างๆนะ headroom ยังเหลือๆอยู่นะ headroom ยังเหลือๆอยู่นะครับ นิดนึงนิดนึงนะสี่นิ้วเบียดเบียดหน่อย นะจะเป็นตัวเครต้าอ๋อขออภัย Stargazer คันนี้ Stargazer นะ ช่องแอร์ต่างๆก็สามารถที่จะปรับพัดลมได้ นะครับปรับพัดลมต่างๆได้นะมี outlet อยู่ นะครับอืม นะมีเบาะอะไรต่างๆเบาะก็สามารถพับได้นะแถวสามเพิ่มพื้นที่สัมภาระ อ่าเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ออกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพับเบาะให้ดูนะถ่ายคนเดียวก็จะลำบากหน่อยมี ยู เอส บี สองจุดนะ ตรงนี้อึ๊บ อืม อ่า อืม อืมเวลาพับถ้าเกิดจะขึ้นง่ายๆก็พับเบาะนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปนั่ง นะตรงนี้ นี่นะครับ ก็ยังจะเป็นภายในเบาะพับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ สิเนาะถ้าอย่างนี้จะเรียกมันไม่ใช่หกสิบ สี่สิบ นะ ของพับได้ราบทีเดียวนะ อันนี้ก็คือตัว Stargazer นะครับ รถ มินิ เอ็ม พี วี มีทั้งรุ่นที่เป็นหกที่นั่งแล้วก็ เจ็ดที่นั่ง นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะเป็นโชว์รูม นะครับของทางฮุนไดเขานะครับใครอยากจะชมฮุนไดในย่านใจกลางเมือง นะครับแวะมาช้อปปิ้งแวะมาดูรถได้นะครับก็มาได้ที่ ตัว H Studio นะครับที่ห้าง The M Sphere นะครับก็แวะเข้ามาชมกันได้ครับก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะแล้วรถเนี่ยก็จะหมุนเวียนไปนะครับเขาก็จะสลับเอารุ่นนั้นรุ่นนี้มาโชว์กันที่นี่นะครับใครสนใจอะไรยังไงก็ลองแวะเข้ามาชมกันได้นะครับที่ Hyundai H Studio The M Sphere ครับ